ตื่นเช้ามาก็มาดูต้นไม้นะคะ ซึ่งปลูกต้นมะกรูด ไว้น่าจะ2 ปีแล้วอะนะคะ เนี่ยเจอเจ้าตัวเนี้ยชอบมากินใบมัน เราก็ต้องกำจัดนะคะถามว่าเหมือนจะใจร้ายไปนิดนึงเหมือนกัน แต่ถ้าเราไม่กำจัดเขา ใบมะกรูดเราจะไม่เหลือเลยค่ะ เราจะต้องคอยมาดูเขาเลยนะคะ เพราะแม่ไผ่จะปลูก มีต้นมะกรูดแล้วก็ต้นหม่อนมันเบอรี่นะคะ ซึ่ง หม่อนมันเบอรี่กับ ต้นมะกรูดนี่ก็อายุหลายปีดูลำต้นเขาก็ได้ค่ะเนี่ยแม่ไผ่จะคอย ตัดสางนะคะตัดสางกิ่งเขาที่แม่ไผ่จะพูดเสมอต้นไม้ไม่ว่าต้นอะไร ถ้าเราไม่อยากให้เขาโทรม ก็คือต้องคอยตัดสางแต่งกิ่งเขานะคะ แล้วเขาก็จะออกลูกให้เราเนี่ยได้กินทุกครั้งละค่ะ มันมะลินี่ง่ายมากเลยนะคะ ท่านผู้ชมในการดูแลเนี่ยนะคะ แค่ท่านก็รดน้ำใส่ปุ๋ยเข้าบ้างนะคะ แล้วการขยายพันธุ์เนี่ย กิ่งที่แม่ไผ่ ตัดนะลองเสียบลงไปเนี่ยเขาก็เนี่ยเห็นไหมคะแตกใบหมดเลยเรามาดูรากเขาก็ได้ค่ะดูต้นนี้นะคะเนี่ยแม่ไผ่เสียบไว้เฉยเนี่ยเขาก็ติดแล้วค่ะ แต่จะปลูกตรงนี้ไม่ได้แล้วค่ะแค่ทดสอบให้ท่านผู้ชมดูว่าแม่ไผ่เสียบไว้ตั้งแต่ตอนตัด แต่งกิ่งดูว่ารากเขาขนาดไหนแล้วนะคะ ก็มีรากหรือยังนะคะนี่แหละค่ะท่านผู้ชม รากเขานะคะเดี๋ยว กล้องมองเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ สะท้อนแสง จะไม่ค่อยเห็น เห็นรากเขาไหมคะต้องมุมไหนดีเอ่ยมุมที่ มุมนี้จะเห็น เนี่ยค่ะรากเขาเนี่ยค่ะ เพราะว่าแสงเขาสะท้อน เนี่ยค่ะ ต้นนี้แค่เราตัด สางแต่งกิ่งเขาแล้วก็เอากิ่งเขาเสียบ ไว้ที่ดินหรือถุงเพาะชำของท่านผู้ชม นะคะท่านผู้ชมก็ได้หม่อนมัลเบอรี่ไปขยายพันธุ์แบบง่ายๆเลยนะคะ แบบง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นถือว่าก็ได้ผลนะคะในการแค่ เราไม่ต้องทำอะไรมันมากเลยไม่ต้องไปอะไรอ่ะ ทำการควบแน่นหรืออะไรเราตัดสางแต่งกิ่งเขาเวลาท่านซื้อมาไม่ต้องไป เปลืองเงินในการซื้อพันธุ์ ซื้อมาแค่ต้นเดียวนะคะก็เหมือนแม่ไผ่เนี่ย นะคะนี่คือบ้านที่กรุงเทพนะคะถ้าที่อยู่สวนนี่ก็เยอะเลยขยายพันธุ์ไว้ นะคะเพราะว่ามันขยายพันธุ์ง่ายต้นหม่อนมันเบอรี่นะคะ แค่นี้เองนะคะ ในการขยายพันธุ์โอเคนะคะ ถ้าเขาผลเขาสุกนะคะแม่ไผ่จะมาอัพให้ท่านผู้ชมดู ซึ่งตอนนั้นก็เคยอัพคลิปหมอนมันเบอรี่ไปครั้งหนึ่งแล้วค่ะ ตอนเด็ดลูกเขากินนะแต่ตอนนี้เขาเพิ่งจะ ออกลูกได้ไม่นานนะคะ ก็ต้องดูว่า อีกประมาณแม่ไผ่ว่าเป็นเกือบเดือนละค่ะ กว่าลูกเขาจะสุก นะคะโอเคเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ